สวัสดีขอรับนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกเด้อที่เข้ามารับชมช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้วันที่15แล้วนะ พรุ่งนี้วันที่16วันนี้วันเสาร์วันที่15นะครับพรุ่งนี้วันที่16หวยออกวันอาทิตย์ <coughs> ใครยังไม่มีตัวเด่นใครยังไม่มีตัวชอบใครยังไม่เห็นชุดสรุปนะในช่องแอดทอนนักคำนวณก็เข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่าง ให้สมาชิกได้รับชมกันใครชอบจัดฮะนะใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ <coughs> พร้อมตัวเจาะเด่นบนเด่นล่างให้ด้วยเด้อสมาชิกเด้อนะครับ <coughs> เอาก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกลับขอโทษขออภัยโอ้แมลงเยอะๆวันนี้อัดคลิปตอน <coughs> กลางคืนฮะเพื่อจะไปลงของพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปธุระครับก็เลยอัดคลิปไว้ก็เลยอัดคลิปตอนกลางคืนนะครับก็ทั้งยุงทั้งแมลงเยอะเลยฮะ <laughs> อ่ะเข้ามาดูเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยคัดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับเอ๊ะทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้วะโทษทีนะสมาชิก พูดไปพูดไปกดมันไอ้อะไรเขาเรียกลมมันตีขึ้นอ่ะนะมันจะเหลือมันจะอะไรแบบเนี้ยนะสมาชิกนะโอ้ไม่หายทีหนึ่งกินยามาไอ้หลายยี่ห้อหลายอะไรแล้วก็ไม่หายไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้สมาชิกก็แนะนำมาหลายคนแล้วไอ้พวกกรดไหลย้อนเนี่ยไม่หายผมก็งงไงครับอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องฮะเดี๋ยวก่อนจะไปดูชุดสรุปกันนะครับยังไงผมมาวิ่งบนกันก่อนนะเพราะว่าวิ่งล่างผมนี่มันมีอยู่แล้วนะวิ่งล่าง9กับ0นะส่วนวิ่งบนนี้มาดูกันฮะ <coughs> ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้มีวิ่งบนนะครับใช้จริงเลยนะครับวันแรกสูตรวิ่งบนใช้จริงนะได้1กับ2ดอก2 2 1นะครับทั้ง2ทั้ง1ฮะมาครบ3ตัวบนเลยงวดแรกนะครับมาได้ทุกหลักนะครับเลขเด่น2ตัวมาครบ3ตัวบนนะครับ เอามาดูงวดที่2ฮะสูตรได้3กับ4พนอก8 4 3นะครับก็มาครบอุ้ยมาอีกครบ2ตัวบนฮะงวดนี้ ตั้ง3ทั้ง4เลยนะครับ ถูกเป็นงวดที่2อ่ะงวดต่อมาฮะสูตรได้6กับ7ฮะพอดอก8 6 3พอดอก8 6 3ก็ได้6ฮะมาที่หลัก10ถูกงวดที่3อ่ะงวดต่อมางวดที่4ฮะสูตรได้8กับ9พอดอก209 9มาที่หลักหน่วยฮะ หน่วยบน งวดที่4เอางวดที่5ฮะสูตรได้7กับ8พอดอก7 7 9นะ7มาที่หลักร้อยนะครับกับหลัก10เลยนะครับ เพราะมันออกเบิ้ลนะมันก็เลยมาครบ2ตำแหน่ง งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้0กับ1นะครับพอดอก700ก็เลข0นะ มาที่10กับหน่วยมาครบ10หน่วยบนอีกฮะไอ้งวดที่ผ่านมาครับ ถูก เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับไปดูวิธีทำกันครับ วิ่งบนครับ นี่ครับวิธีทำง่ายๆนะครับ ก็นำหลัก หมื่นนะครับ1ครั้งมาบวกหลักพัน1ครั้งบวก103ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก103ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2 3ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งฮะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับเอาบวกกันดู58ลงท้ายเลข4 42ลงท้ายเลข5อุ้ยไม่ใช่ดิ <coughs> ตัวทีฮะ58ลงท้ายเลข3 32ลงท้ายเลข5 54ลงท้ายเลข9 9 1ลงท้ายเลข0 0 1ก็ได้1 1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก8นะครับก็ได้เลข9ฮะ ตำแหน่งแรก9บวกเพิ่มเป็น1เฮ้อ อะไรวะเนี่ย <laughs> 0บวก8ก็ได้8โอ้ตาย นะครับ8บวกเพิ่มเป็น1นั่นเลข9งวดนี้มันได้8กับ9นะครับ ได้8กับ9ด้วยสมาชิกเด้อ บวกไปบวกมานะครับ ไม่ไหว <laughs> 8 8ต้องใส่เลข6 6บวก4ได้0 0บวก1 2 3 4 5 5บวก5ก็เป็น0 0บวก8ก็ได้8อะไรจะ ไล่มา ได้8กับ9ฮะวิ่งงวดนี้ประจำช่องนะครับ8กับ9ชอบไม่ชอบแล้วแต่ท่าน ผมทำตามสูตร นะครับ งวดนี้วิ่งบนนะครับ ประจำช่องแอททอนนักคำนวณฉายสูตรนี้เลย นะครับงวดประจำวันที่ 16/2/68 นะครับ บนใช้8กับ9นะครับเป็นวิ่งบน นะครับ ล่างใช้9กับ0นะครับ <coughs> แต่สูตรนี้ผมเน้นไปที่8ตัวเดียวนะครับ เอาล่าง9กับ0นะครับเดี๋ยวผมเด่นล่างก่อน เดี๋ยวมันจะอันนั้น เด่นล่างนี้เด่น0กับ9นะครับ เด่นบน8 8กับ9ฮะเด่นบน8กับ9 8ตัวใหญ่เลยฮะ9ตัวเล็กๆฮะ <laughs> ผมเน้นไปที่เลข8นะครับบนวงกลมเลย ครับผมเน้นไปที่เลข8 9นี่เป็นตัวรองก็แล้วกัน ล่างเน้นไปที่เลข9ฮะ0เป็นตัวรอง นะครับ ทีนี้ <coughs> อันนี้ก็คือ วิ่งล่าง เด่นล่างดักหน่วยอันนี้ผมใช้อันนี้ชุดสรุปล่างนะครับ เดี๋ยวมาเขียนล่างกันก่อนเอาตามใบนี้เลยนะครับ ผมเน้นไปที่295979ครับ295979แล้วก็50นะครับ เขียนไว้ก่อน <coughs> เขียนเต็มเขียน6ชุดนี่แหละฮะมันมีแค่6ชุดนะสมาชิกนะเดี๋ยวไปวงกลมเอา ก็จะมี20 50นะครับ70ครับ แล้วก็29 59 79ครับ ตามนี้เลยนะครับ <coughs> อันนี้งวดประจำวันที่ นะครับ 16/2/68 นะครับนี่ก็คือของงวด พรุ่งนี้นะครับ <coughs> อันนี้เด่นล่าง ผมเน้นไป ที่29กับ79นั่นแหละฮะ29 79แต่6ชุดนี้นะครับใครมีทุนก็จัดไปให้หมดนะครับสมาชิกนะ ทีนี้เด่นบนฮะ <coughs> เด่นบน ไปจับนะครับโอ้พื้นที่น้อยจังเลยตรงนี้เดี๋ยวผมมาเขียน2ตัวบนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะสมาชิกนะเขียน2ตัวบนอยู่ตรงนี้ หลัก10ฮะ <coughs> 04นะครับ05นะครับแล้วก็06นะครับ84นะครับ85นะครับ86ชุดนะครับ <coughs> 2ตัวบนมันจะมี6ชุดนี้ผมเน้นไปที่6ชุดนี้นะครับเท่านั้นนะครับทีนี้3ตัวบนนะครับ3ตัวบนผมออก9ไว้ที่หลักร้อยฮะก็จะมี9 8 5นะครับ9 8 5นะครับแล้วก็9 9 8 5 9 0 6 2ชุดนะครับ3ตัวบนอ่ะใครชอบบนผมจัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านครับอันนี้ก็คือ3ตัวบนวางเลข9ที่หลักร้อยเน้น2ตัวบนก็คือเน้นไปที่08เอ้ย85นะครับ85 06นะ85 06 05 3ชุดนี้ที่ผมเน้นจาก6ชุดนะครับใครชอบก็จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามอันนี้ก็คือชุดสรุปนะครับสมาชิกนะบนล่างขอให้พรุ่งนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ